เชฟแซนพากิน
ไร
ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่ง
ซึ่ง การเจรจาที่ผ่านมาทรัมป์ญี่ปุ่นออกมาตกลงเมื่อ
พ่อทำกับข้าวเตรียมไว้ตั้งแต่เช้า
17 กรกฎาคมเนี่ย
อย่างเป็นทางการล่าสุดเนี่ยค่ะไทยได้แสดงความชัดเจนในหลายด้านนะคะ
แล้วครับ อันนี้ผัดกะเพราหมู
ทั้งมาตรการภาษี
อันนี้ผัดพริกแกงครับ
และแนวทางการเปิดตลาด แล้วก็พร้อมจะตอบสนองตามข้อเรียกร้องของสหรัฐเท่าที่จะทำได้
อันนี้ข้าวเปล่า มาครับทานข้าวด้วยกัน
และเมื่อคืนที่ผ่านมารัวๆโดนัลด์ทรัมป์ประกาศข้อตกลงการค้ากับญี่ปุ่น
มาครับทานข้าวเช้ากัน ข้าวเปล่าของเรา
เป็นประเทศล่าสุด
อันนี้ก็จะเป็น กะเพราหมู
แล้วได้ดีที่สุดเลย คือญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อเมษาเนี่ยทรัมป์ประกาศที่
ชิมก่อน
24 และหลังสุดขึ้นมาเป็น 25 เมื่อ 9 กรกฎาคมทรัมป์ประกาศข้อตกลงว่า
อร่อยมาก เอาจริงๆ พ่อควรพ่อผมควรเป็นเชฟอะ
ญี่ปุ่น ต้องลงทุนในสหรัฐมูลค่า
ทำอร่อยทุกอย่างเลย
550,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคือเน้นเรื่องการลงทุน คิดเป็นเงินไทยเนี่ย
17.6 ล้านล้านบาทค่ะ
และญี่ปุ่นจะได้จ่ายภาษีศุลกากรส่วนต่างที่ 15%สินค้านำเข้าสหรัฐทรัมป์ระบุบนทรูธโซเชียลว่า
ญี่ปุ่นจะเปิดตลาดให้กับรถยนต์ รถบรรทุก ข้าว และสินค้าเกษตรบางประเภทจากสหรัฐ
นั่นแปลว่าญี่ปุ่น
อันนี้ก็จะเป็นผัดพริกแกงใส่ผักบุ้งนะครับ
ยอมแล้ว จากการที่เคยยืนยันว่าจะไม่ให้ข้าวจากอเมริกาเข้ามาญี่ปุ่น เพื่อปกป้องเกษตรกรชาวนาญี่ปุ่น ที่สุด
ชิมกันต่อ
ญี่ปุ่นยอมแล้ว หมายถึงเปิดตลาดให้ข้าว
อร่อยอีกแล้ว
สินค้าเกษตร รถยนต์รถบรรทุก
พูดจริงนะเนี่ย
นำเข้าจากสหรัฐทรัมป์เนี่ยบอกว่ายังไง
เราเพิ่งจะเสร็จสิ้นข้อตกลงครั้งใหญ่กับญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะเป็นข้อตกลงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ญี่ปุ่น
จะลงทุนในสหรัฐอเมริกาตามคำสั่งของผม
เข้า
เป็นมูลค่า 550,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งจะได้รับส่วนแบ่งกำไร 90%
ข้อตกลงนี้จะสร้างงานในอเมริกาหลายแสนตำแหน่ง
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน
ที่สำคัญที่สุด
ญี่ปุ่นจะเปิดประเทศให้ค้าขายรวมถึงรถยนต์และรถบรรทุก ข้าวและสินค้าเกษตรบางประเภทและอื่นๆ
โดย
ญี่ปุ่นจะจ่ายภาษีศุลกากรส่วนต่างให้กับสหรัฐอเมริกาในอัตรา 15%
อืม
นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งสำหรับสหรัฐอเมริกา
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เมื่อเราจะยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีกับญี่ปุ่นต่อไป
ท่านผู้ชมก็เป็นอังกฤษ เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์
และญี่ปุ่น
และญี่ปุ่น ล่าสุดดีที่สุดเลย
15%
แต่ญี่ปุ่นเงื่อนไขใหญ่ก็คือเรื่องการลงทุนในสหรัฐ
เอาใหม่ เอาใหม่
550,000
ครับยอมให้นำเข้าสินค้าจากสหรัฐ
กล้องตก
โดยเฉพาะข้าว ขณะที่ประเทศที่เหลือจะเป็นยังไงลุ้นระทึก ล่าสุดสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐระบุ อเมริกาไม่รีบ แต่ไม่ชัดว่าจะขยายเวลาหนึ่งสิงหา คมออกไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับโดนัลด์ทรัมป์สกอตต์เบสเซนต์นี่บอกว่ายังไง
บอกรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์ให้ความสำคัญกับคุณภาพของข้อตกลงทางการค้า
รสชาติคือกลมกล่อมอ่ะอร่อยมาก แบบ พอดีอ่ะ ทุกอย่างกำลังพอดี
มากกว่ากรอบเวลาค่ะ
ไม่หวานไม่เค็มเกินไป
ซึ่งการให้สัมภาษณ์นี้ก็ใกล้เส้นตายการระงับอัตราภาษีที่วันที่ 1 สิงหาคมที่เป็นเส้นตายเนี่ยนะคะ
เบสเซนต์เนี่ยบอกว่าเราไม่รีบทำข้อตกลงแค่เพราะอยากให้มันเสร็จไม่
ทีนี้พอนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วอย่างนั้นจะขยายเวลาให้กับประเทศที่กำลังเจรจากับสหรัฐไหมเบเซนต์ก็บอกขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีทรัมป์
และดูเหมือนอเมริกาจะดูรู้สึกว่าตัวเองอำนาจต่อรองสูงมากสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังเนี่ยระบุว่าต้องดูว่าประธานาธิบดีต้องการอะไร แต่ถ้าเราต้องกลับไปใช้ภาษีที่กำหนด 1 สิงหาคม ซึ่งผมคิดว่าอัตราภาษีที่สูงเนี่ยมันยิ่งจะเพิ่มแรงกดดัน
โหคำใหญ่มาก คำโต
ให้ประเทศเหล่านั้นต้องนำข้อเสนอที่ดีกว่ามาเจรจา
นี่ฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามกันดูต่อเรื่องภาษีครับ ประเทศไทยเราก็ลุ้นเรื่องนี้รัฐมนตรีคลังของประเทศไทยคาดหวังว่าจะอยู่ในระดับอาเซียนตอนนี้เนี่ยมันมีฟิลิปปินส์ได้เท่าไหร่นะ
ฟิลิปปินส์ได้ 19 ค่ะอินโดก็ 19
เท่าอินโดนีเซีย แลกกับศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
สินค้านำเข้า
ค่ะ
เวียดนามเนี่ยยี่สิบ
เวียดนาม 20
อะท่านผู้ชม
ๆ วันนี้ก็จะกินกะเพราเยอะหน่อยนะครับเพราะผมอยากกินกะเพรา
อันนี้คือสถิติสำคัญที่ต้องติดตามความคืบหน้าก่อนหนึ่งสิงหา
มานั่งสับหมูตั้งแต่เช้าแล้ว
จะมีข่าวดีไหม หรือจะเป็นข่าวร้ายอะปิดท้ายเบรกนี้ แจ้งท่านผู้ชม มันมาแล้ว มันมาแล้ว ธี่หยดสามกำลังจะกลับมาสร้างความหลอนสุดสะพรึงอีกครั้ง จากความร่วมมือของพรรคของไม่ใช่ ของช่องสาม
และ M Studio ค่ะ
และเอ็มสตูดิโอ
ภาค 1 ภาค 2 นี่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ
ข้าวใกล้หมดละ
กวาดรายได้รวมกันมากกว่า 1,315 ล้าน
อืม
ภาคแรกเนี่ยมากกว่า 500 ล้าน ภาค 2 นี่ถล่มทลาย 815 ล้าน
คำสุดท้าย
ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทยอยปล่อยความหลอนที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้าความสยองครั้งใหม่ พร้อมการเดินทางของนักสู้ผีอย่างพี่ยักษ์ณเดชน์คุกิมิยะ
และครอบครัวคน
กับครอบครัวทรยอ
ยศยอดแย้มหยาดและน้องยี่ค่ะ
แจ้งท่านผู้ชมว่าเตรียมจะลงจอหนึ่งตุลาคมนี้
ในโรงภาพยนตร์ทั้งระบบปกติและบนจอยักษ์ระบบ IMAX นะคะ IMAX นี่คงจะตะลึงบุ้งโสประสาทแน่นอน
คำสุดท้ายครับ เพื่อทุกคน
เพราะอะไร
อะ
เพราะรอบนี้
แป๊บนึงเอาใหม่
เราถ่ายทำจัดเต็มด้วยระบบที่เรียกว่า
เพื่อทุกคนครับ
ระบบเสียง
IMAX 12
IMAX 12 Channel Sound และความระทึกขั้นสุดด้วยสัดส่วนภาพ
Channel 1.9 ต่อ 1 ค่ะ IMAX 1.9 ต่อ 1 นะคะ ดังนั้นคมชัดเต็มตายิ่งกว่าทุกภาคที่ผ่านมา
ไหนดูสักนิดหนึ่งเปิดดังๆสิสัญญาณดิจิตอลของโทรทัศน์อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้น ต้องไปดูที่ IMAX
บอกเลยว่า สุดยอด